เอาละครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะผม ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องของ Mark โซลเทล อีกเช่นเคยนะครับผม และในวันนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกม Bleach Brave Souls กันอีกเช่นเคยนะไง คุณผู้ชมเห็นอะไรไหม โอ้โห ตัวตรงกลางนี่มันช่างหล่อซะเหลือเกิน ในที่สุดเราก็ได้เจ้าไอเซนโซซุเกะมาแล้วครับผม ในฉลองหกปี <laughs> แล้วดูเพชรเราสิ สี่ร้อยห้าสิบแปด ตอนแรกนะคุณผู้ชมมันมีแค่เจ็ดสิบแปดนะ ก็ผมไปสุ่มไอ้เจ้าตู้ไอเซนเนี่ยสามรอบนะ คือคำพูดมันน้อยมากๆเลยนะค่าอยู่เหนือทุกสิ่งนะ แต่เพชรเราอ่ะหมดทุกอย่างแล้วเนี่ยตอนเนี้ย โอเค มาตอนนี้ละไอเซนเราก็ เลเวลสองร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ เออในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตกันนะ ก็คือเราได้เจ้าไอเซนมานะ แล้วก็ส่วนในภารกิจของ rank นี่ผมก็ห้าสิบแล้วนะ ก็คือทำภารกิจ rank ครบแล้วนะครับผม โอเค ต่อไปเราก็ จะบอกว่าไงดีล่ะ ไปดูที่ตัวละครกันก่อนนะ เพราะมี เอ่อคอมเมนต์น้องๆคนนึงทักมานะ บอกว่าเอ่อเลเวลสีแดงเนี่ยมันทำยังไงใช่ไหม ก็คือเราต้อง ต้องบอกตามตรงก่อนนะว่าผมก็ไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่นะ ในเกมนี้นะ ก็เออจะอัพขึ้นเป็นแบบเลเวลแดงแบบนี้มันก็ต้องนี่เลยครับผม มันต้องไปอัพ เออเขาเรียกว่าอะไรน้ำหอมมั้ง กดที่ยืนยันอุปกรณ์ก่อนนี่ แล้วก็ลิงก์ตัวละครใช่ใช่ต้องเสริมพลัง นี่เลยครับผมเนี่ย มันต้อง มาอัพตรงนี้นะ เห็นไหมเนี่ยปึ๊บ โอ้โห ตอนนี้เราอยู่แค่ สี่พัน เอง จะพอสำหรับไอ้เจ้าไอเซนไหมเนี่ย อุตส่าห์จะมาปั้นไม่ได้ ตอนแรก มาใช้ไปเลยแล้วกัน ไหนๆไอเซนก็มาแล้ว ก็คือเนี่ย เราต้องอัพสามช่องนี้นะครับผม เต็ม ก็ถึงถึงจะเปลี่ยนนะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ออกไปดูก่อนนะครับผม อ่า ตอนนี้เจ้าไอเซนของเรายังไม่เป็นสีแดงนะ โอเค ไป เราจะมาทำให้ปั้นไอ้เจ้าไอเซนกันเลย ชึบ ไป อันนี้เป็นเครื่องประดับ กดผิดเลย ชึบ ไป เดี๋ยว เรากดอะไรผิดป่าวะเนี่ย ทำไมมัน อ่านี่ไง ปึ๊บ อ่า นี่ ปึ๊บ แล้วก็ใช้ไปเลย ปึ๊บ โอ้โห มีน้อย ใช้สอย ผมยังไม่เคยเล่นลงดันน้ำหอมเลยมั้ง เพราะว่าตอนที่ถูกแจ็คพอตก็เอาแต่นี่แหละอัปเกรด อ่า ไอเวลสิบเอ็ดเราขึ้นได้ไหมเนี่ย ขึ้นไม่ได้แฮะ ใช่ไหม เฮ้ย ขึ้นได้เหรอ เราก็เอาเวลสิบก่อนแล้วกัน เพราะว่าทุกตัวผมก็ไอเวลสิบแหละ จัดไป เอ้า ต้องขอโทษคุณผู้ชมด้วยครับผม ยังไม่ชินกับระบบเท่าไหร่ ปั๊บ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  ห้าปึ๊บ เอเวลเจ็ดเอเวลเอเวลเก้าวิเงินเราจะพอไหมเนี่ย ชึบล้านสี่เลยเนี่ย อัพน้ำหอมทำไมมันใช้เงินแพงๆ อัพไปเลยนี่แน่ ต่อไป skill ที่สอง อัพต่อครับผม ไป น้ำหอม อุ้ยเงินเราไม่พอนะคุณผู้ชม สงสัยต้องไปฟาร์มก่อนนะ เอาละครับผมมา เรามากลับมาต่อกันเลยครับผมหลังจากที่เราไปฟาร์มเงินมานะ ก็กดไปเลยปั๊บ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  เวลสิบ จัดไป ช่องที่สองเรียบร้อยครับผม ชึบ ตรงนี้เรากดข้ามไปเลย ต่อไปก็ช่องที่สาม จัดไป มีอยู่สามพันเราอย่าไปหยอง ใช้ไปเลย เรากะจะมาปั้นนายอยู่แล้วน่ะ ชึบ อ่า พอช่องที่สามครบนะ โอเคละ เราก็จะออกไปดูกันนะคุณผู้ชม เออ ชึบชึบชึบอ่า นี่ครับผม เป็นไง มันก็จะเปลี่ยนตรงนี้เป็น เออ สีส้มแดงอะนะ ส้มเหลือง ประมาณนั้นแหละ นี่นะครับก็จะเป็นการอัปเกรดที่เลเวลเปลี่ยนสีนะ ก็ประมาณนี้นะ โอ้ โอเค ตอนนี้เราก็ได้เจ้าไอเซนมาที่เรียบร้อยแล้วครับผม เออ เพชรไม่มีเลยตอนนี้ ก็อย่างที่บอกนะ เราคงจะต้องสุ่มแต่ตู้ เอ่อ พันปี แล้วก็ ตู้นิยายอย่างเดียวแล้วนะ แล้วก็ฉลองเจ็ดปีรอได้เลย สำหรับช่องเรานะ เพราะว่าตอนนี้คือแบบ โอ้โห เพชรเหลือ สี่ร้อยหกสิบสี่ ผมต้องเก็บเพชรยาวๆนะครับผม เอาละครับผมมา หลังจากที่เราไม่ค่อยได้เล่นหอคอยเลยนะ ตอนนี้เพชรจะหมดและสงสัยเราคงต้องเล่นหอคอย แล้วก็เล่นแบบโหมดเนื้อเรื่องไปด้วยนะ เพื่อสะสมเพชรนะคุณผู้ชมมาไหนๆแล้วก็ได้ไอเซนแล้ว เราก็มาทดสอบกันก่อนแล้วกัน เดี๋ยวดูหอคอยนี้ก่อนนะ โอเคแล้วเรายังไม่โดนผนึกนะครับผม เพราะฉะนั้นเราจะเอาไอเซน ลงได้ สามารถเล่นได้หนึ่งชั้นหนึ่งกี่ครั้งอ้อโอเค ไปเลยไอ้หนู เราจะเอาไอเซนลงนะผม คือมันเป็นตัวเก่าแล้ว แต่มันเป็นตัวที่ผมอยากได้ไง เป็นตัวใหม่สำหรับผมแล้วนะ โอเค มาเลยเจ้าไอเซน แล้วก็เลือกเป็น อ่า เข้าทาง เข้าทาง โอเค ไป แล้วก็เอาตัว ลด cool time โอเคมา โอเค ไม่เอา เราคิดว่าเราไม่น่าจะโดนตีหรือเปล่า โจมตีแรง โจมตีแรง โอเคมา ใส่มา แล้วเราก็ออก ลุยกันเลยครับผมมา เรามาดู skill กัน ก็มาดูท่าไม้ตายปิดฉากด้วย รืบ โอ้โห หาย ชอบการ dash ของไอเซนมากเลย โอ้โห อย่างเท่เลย ท่าโจมตีปึ๊บ อ่า เนี่ย ชอบการ dash ของไอเซนมากเลย ท่าสองปึ๊บ ตู้กระจกแก้ว ท่าสองมาท่าหนึ่งสิ โอ้โห อย่างเท่เลยเนี่ย ในที่สุดเราก็ได้มาแล้วน่ะ ปึ๊บ โอ้โห ท่านี้เท่แฮะ ชึบ ท่าสามล่ะ
逃がしはしないよ。
โอ้เหมือนมือมารเลย โอ้มือมารเป็นวงกลมติด อ้าวโอเค สวยอยู่สวยอยู่ มาเรามาปิดฉากท่าไม้ตายเลยดีกว่า ปึ๊บ
落ちてゆくがいい。
โอ้โหเท่จัดจัดเลยน่ะ
惑い、乱れて、砕け散れ。
ปึ๊บ ทีเดียวตายม่องเท่ง อย่างว่าแหละเอเวลเขาน้อยด้วยแหละ
理解できたかな。
<laughs> เอามารีวิวแบบชั้นหนึ่ง โอ้โหอย่างเท่เลยครับผม โอเคก็เหมือนเดิมนะ ก็ถ้าใครชอบชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง มาร์ค โซลเทล ด้วยนะครับผม <laughs> ไปละ